นี่ อู้ ได้มาแล้วพี่น้อง นี่พี่เล็กนี่ อู้ ปลายัง ปลาหมอ นี่ได้แล้ว อู้ ปลาตะเพียน ตัวใหญ่เลย พี่เล็ก เอามันกิน นี่ อู้ ออกสายได้วันนี้ 41 โมงแล้ว
โอ้ย มาได้ไงเนี่ย ไป
<laughs> มาต้อนรับเลยเหรอ นะ <laughs> วิ่งชนเลยเหรอ หืม ไป โอ้ย เมื่อยกับหมา สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับช่องตกปลากับแก้มอีกคือเก่านะคะ วันนี้ก็พามาตกปลาอยู่คลองส่งน้ำหมายเก่าพี่น้อง นี่ก็มาตอน เทื่อนี้มาตอนกลางเว็น วันหยุดแล้วก็มาตก ตอนนี้ก็เวลาอยู่เที่ยง เที่ยงครึ่งแล้วพี่น้อง บ่ฮู้ว่าปลามันสิกินบ่มื้อนี้ เฮาก็ไปลุ้นกันเลยค่ะ ดึงแล้ว นี่ได้แล้ว อู้ ปลานิลตัวใหญ่ เป็นแบบ ได้ตัวแรกแล้วพี่น้อง <laughs> ใส่งามๆ นี่ดูเดือดมากเลย นี่ อู้ พี่เล็กมา ทางหนูดู อู้ ตัวที่สอง ได้มาตัวที่สองแล้วพี่น้อง <laughs> หมันหมัน เราแค่ไหนฉันก็เห็นนะคะ เธอแอบกินอยู่ นี่ เห็นยอดบาดหนึ่งของพี่เล็ก นี่ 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 ได้แล้ว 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 อู้ ในที่สุดก็มา ตัวที่สามมาแล้วพี่น้อง กินอยู่ไหม หืมยังไง นี่ได้แล้วอุ้ย ปลาตะเพียน ตัวใหญ่เลย พี่เล็กเอามันเกี่ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อู้ เดี๋ยวหนูจะยกขึ้นมาเลย มันสิได้บ่นี่พี่เล็ก อันพี่เล็กหมุนอันนี้แน่ๆ นี่ตักเอา
เอามายังอ่ะ
ยัง เอ้ย อันนี้มันอยู่ในนี้ เดี๋ยวพี่เลจะตกนะ ถ้าเกิดพี่เลไม่ใส่นั่นน่ะ ตกน้ำนะ มันไม่ถึงอยู่แล้ว ว้าว ใส่เลยพี่น้อง ใส่ใหญ่คักพี่น้องปลาตะเพียน <laughs> เมื่อกี้มันสิใส่ใหญ่ขนาดนี้ อู้เต็มมือเลย ชุบนี่ นี่ได้มาอีกแล้ว วันนี้ ที่นี่ว่าเป็นหยังมันใส่บนใหญ่ หนึ่งสองสามอุ๊บ อุ๊บแบบพี่ได้พี่จะบังมือ ใส่ไปแล้วพี่น้องปลานิล <laughs> ใส่งามๆ
ถ้าเราก็ไม่ไปกันอยู่เลยนะกลางวัน
นี่อู้บินเลย <laughs> อู้ ได้ไหมต่อแล้วพี่น้อง ใส่สวยๆ อุ้ยแม่มึงบินใส่ตา นี่ไหน นี่ปิวเลย ใส่ไม้อยู่ตัวหนึ่งพี่น้อง ฮะ
เขาคือเอาแล้วเนี่ย
ได้มาเพิ่มอีกแล้วพี่น้องหนึ่งแต้ม พี่ เห็นไหม กองกันอยู่ตรงนั้น ทำยังไงให้ถึง พุทธป้า ป้าที่สวัสดีครับพี่น้อง เห็นอยู่ป่ะเฮ้ย ป้าด โอ้ยโคตรเยอะเลยอ่ะ ทำยังไงดีอ่ะหมั่นไส้จังเลยอ่ะ
ขึ้นมันทำไงได้
ขืนร้ายก็ดอมาสนใจเบสเลย
ฝั่งนี้มันขึ้นแล้ว
นี่ ใส่มาแล้วพี่น้อง ใส่งามเลย ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งแต้มแล้วพี่น้อง เอาได้เลยนี่อู้ ได้
ได้กับเขาตัวนึงก็น้อยๆ
ได้มาแล้วพี่น้อง ได้มาเพิ่มอีกตัวแล้ว
ทางดำ
โมเมนข้างดำป่านนี้นี่แหละ ของพี่ใช่ไหม นี่ เชียงไหนเอา คือดึงจากท่าน เอาถอนแล้วคุณก็ถอนแล้ว ถอนจมนี่พี่เล็กนี่อู้ไปยังปลาหมอ ปลาหมอตัวใหญ่ครับพี่น้อง ว้าวก็ตัวใหญ่คักแน่เนี่ย ถูกบักใหญ่ นี่อู้ ตีลังกามาเลยปลาหมออีกแล้ว ปลาใส่งามปลาหมอ
เราก็ไม่ก็ตะเพียน
ปลานึกว่าปลานิ้นเนาะ
ใหญ่อย่างเงี้ยอ้วน
แม่นพี่น้องปลาหมอ ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นปลานิ้นเลยนี่ตัวใหญ่คัก ปลา นี่ โอนเอ็น ทางไหนนี่ ได้มาแล้วปลาหมอเป็นบ่นี่ปลานิน <laughs> นินนะคะไม่ใช่หมอนะคะ ได้มาเพิ่มอีกแต้มแล้วพี่น้อง <laughs> ได้มาเพิ่มอีกแต้มนึงแล้ว ปลากำลังเข้า <laughs> เมื่อกี้เงียบไปช่วงนึง หาก็เริ่มมากินนี่พี่น้อง อู้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ นี่ ได้มาแล้วปลานิล หมานหมาน <laughs> เห็นไหมแล้วพี่น้อง ปลานิลเพิ่มมาอีกแต้ม อู้หู สีดองสินะ
ไปแล้วนะ
นี่ได้มาแล้วพี่น้อง ปลานิล ใส่งาม เห็นแล้วพี่น้อง ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้ม เอาไปไปลูก ไปกวนให้ปลามันลอยมาฟังเลย
นอนหัว
<laughs> มอง <laughs> นี่เริ่ม นี่ปลาทั้งหมดตื่นเบิดสู <laughs> เป็นนะเป็นนะ <laughs> ยังจับหัวอยู่ นี่อู้ <laughs> เต้นมาเลย ได้มาหนึ่งแต้มแล้วพี่น้องเอา ใส่มาเพิ่มหนึ่งแต้มแล้วพี่น้อง <laughs> ลอยติวมาเลย นี่ได้มาแล้ว โอ้ <laughs> ใส่มาเพิ่มอีกตัวแล้วพี่น้อง เอา นี่ <laughs> ถืออีหลี ปิ้วมาเลย โอ้ ได้แล้วพี่น้อง <laughs> ดึงซะออกคางขนาดนั้น นี่อู้บินมาเลย ได้ไหม เพิ่มนะพี่น้อง อะไร อะไร ทั้งซักเกอร์ทั้งปลานี้นะ เออ เอาซักเกอร์จริงด้วย หากินหัวมึง เอาละพี่น้อง นี่ก็สิกลับแล้ว ตอนนี้ก็สิ 5 โมงแล้วพี่น้อง สิได้หลายอยู่บ่ <laughs> ปลามันกินเป็นช่วงๆ กินแล้วก็หยุด กินแล้วก็หยุด <laughs> ได้อยู่ <laughs> โอ้ย ได้อยู่พี่น้อง ได้หลายอยู่พี่น้อง ได้ปลาตะเพียนตัวใหญ่ตัวหนึ่ง พี่น้อง ได้ปลาตะเพียนไซส์ใหญ่เลย มื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องตกปลากับแก้มแหน่เด้อค่ะ